โอ้สวัสดีครับผม FC ช่องกอมแบนนะครับหลายมือนะครับผมเป็นอาทิตย์แล้วนะครับบริทายเลยนะครับผม
สวัสดีครับ มีอยากงานอยากเบียดงานหน่อยแดงครับ
ช่วงนี้ผสมใกล้หลายไว้แดง
ครับผม
ใกล้ไรครับ
ครับผม หลาย มาแล้วผม
เสียงลมเสียงลมฝนก็ไม่ตกนะครับพี่น้อง
ลมกำลังฝนกำลังตกนะครับพ่อพี่น้อง เสียงดังสี
ฝนลงกำลังมา
โอ้ลมแห้งลมแห้ง
บ่มีเวลาได้ถ่ายคลิปเลยเฮา
ไม่ค่อยเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวถ่ายคลิปเลยนะครับผมโอ้เสียงดังแน่นะครับลม
ลมพัดดังสี
มื้อนี้นะครับผมเฮ็ดเมนูนะครับ สิพัดกระหล่ำนะครับผม นะครับ นี่คือพีโอเล่นะครับผม
สวัสดีครับ
โอ้พีโอเล่อันนี้นะครับผมบอสใหญ่นะครับผมบอสใหญ่ <laughs> ดูแลน้องๆนะครับผม พีโอเล่นะครับดูแลเรื่องกับข้าวกับน้ำเนาะไอโอเล่เนาะ ครับผมตอนเย็นตอนเช้านะครับผม ส่วนนี้นะครับผมพี่ต้อง ขาล็อกสวัสดีครับ
สวัสดีครับโต้งขาล้อครับผม
กำลังฟังเพลงเหรอพี่
ดูคลิปครับ ดูบอลแชท ดูแชทในเฟซบุ๊ก
อ๋อครับผม ไหนพี่เดี๋ยววันนี้น้องจะผัดกะหล่ำให้กินนะวันนี้
สุดยอด
<laughs> รอชิมพี่รอชิม
ครับผม
ครับผมไป
เชฟแบนครับ
เชฟแบนครับ
เชฟ
นะครับงานเจ็ดแบน
บาว
นะเดี๋ยวบอยเนาะมาสิพัดในบัตร
แอนบาว
ครับผม
โอเคโอเคครับผม
สวัสดีครับผมมาวันนี้เดี๋ยวสิพัดกะหล่ำ
เชฟ
ช่วงนี้พี่กวางเล่าไอ้อยากฟังสตูดิโอนะครับผม พอแขกฟังคุณเพิ่นมากนะครับคนหลายนะครับช่วงนี้เลย
แมน คนละแมน
ไม่ค่อยได้มาเฮ็ดนะครับวันนี้ก็ ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเที่ยงกับตอนแรกนะครับส่วนหลายกะเฮ็ดกินกันเองนะครับผม
กองอีพัดนะครับ <coughs> อันนี้สูตรได้นี่ครับจานแบน
สูตรมั่วๆนะครับผมไม่สูตรครับอุ้ยสูตรตายตัวเรา
จักสิกินได้บ่ดอกพ่อแม่พี่น้องครับ
ลองมา
ครับผมสำหรับคนที่ติดตามหรือว่าเขามารับชมฝากกด Subscribe ให้กลมกับแบนน้ำเด้อครับและเป็นกำลังใจให้กันโดนๆนะครับผม ก็เพราะว่าช่วงนี้ยากหลายครับบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับผมฝนตกเกือบทุกมื้อนะครับอยู่อุบลราชธานีนะครับ อยู่นี่
ฝนดีครับผม
ฝนดีครับน้ำดีเขางามครับทางพี่ ว่าแต่บ่ท่วมนะครับ เพราะว่านี่
น้ำมันใส่นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวอ้วนนะครับ
โอเค เดี๋ยวอ้วนเนาะ
เดี๋ยวอ้วนแล้วซ้ำนี่ก็อ้วนแล้วครับ
เฮ้ย โหพี่ก้อนบ่นี่ มันเป็นทำไมติดกระทะแท้
นี่ บ่หนัง ต้องมีหมูพอหมูมันมีมันอยู่แล้วนะครับผม
บ่อันนี้เอา
พอใส่หมูไปมันก็มาติดแล้วนะ
โอเค
เทคนิคง่ายๆนะครับผม
เอาหมูมาบ่นี่
ใส่น้ำ
ใส่หมูสับน้ำด้วยกัน
ขวดนี้น้ำหอมๆหน่อย
เดี๋ยวเสียงจอมา
โอเค
ครับผม
วางข้างล่างก่อนได้ไหมพี่ อ้าวสวัสดีครับผมใครนี่ครับ
สวัสดีครับผม กิมดวงครับ
ครับยังซัวคือเก่าไหว
ผมช่วยอยู่ที่เก่าแล้ว
บ่ยังเปลี่ยนแปลง
ผมยังเปลี่ยนแปลง
โอ้ยปีเราดีขึ้นอยู่ครับช่วงนี้เศร้าเหี่ยวใส่บอลแล้วปฏิบัติโตดีขึ้นนะครับช่วงนี้ ถืออบรมดูนะครับช่วงนี้เรา ถือกักบริเวณพร้อม
โดนเรียกประชุมบ่อย
เนี่ยโดนเรียกประชุมบ่อยครับผมอยู่กันทำการอบอุ่นคือเก่าครับ อยู่ข้างหลังฟาร์มนะครับผม นี่เป็นหญ้าอินเดียนะครับเป็นทางนี้ก็เป็น ฟาร์มไก่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม
หมูสับเอาไว้เฮ็ดมื้อกันแล้ว
ฮะ
ใส่เนาะ
มันเยอะเลยหมูสับ ใส่ไหม
หลาย
หลายบ่ มันจะเหลือหรือเปล่า
เชฟกวางลูกสูบติดอะพี่
จัดไปเลย
อะไรนะพี่กวาง
อะไรนะพี่ต้อง
เฮ้ยพี่
เชฟกวางลูกสูบติด
อ้าวเลย อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ไม่ทราบ
เครื่องน็อกเหรอ
เครื่องน็อก
เอาไม่ว่ากันไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เดี๋ยวเราทำกินกันเองครับ เอาพี่น้อง ที่
ไปมาไกลๆนะครับผม
นี่ อันนี้สูตรบ่มีน้ำมันครับมันจากหมูล้วนๆนะครับผม จากสิกินได้บ่กินได้หรอกพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ว่าก็ต้องเฮ็ดนะครับสู้ว่าสู้ซ้ายเพิ่นกินนะครับเพราะว่าเชฟช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยว่างนะครับ ครับผมกำลังผัด <coughs> อากาศตอนนี้ อุบลกำลังฝนสิตกอีกแล้วนะครับผมลมแห้งครับ กำลังสิพัดนะครับ
ตอนนี้ลูกไก่เขาได้โตแล้วผมตอนนี้ลูกไก่เขา
ตอนนี้ประมาณ60ตัวครับกำลังบอกออกมาใหม่นะครับผมสำหรับพี่น้องไก่ชนฝากติดตามมันด้วยครับ เพราะว่า
ไรผสมใหม่แล้วเนาะ
แม่นไรผสมใหม่อีกแล้วครับกำลังออกมาชุดใหม่นะครับคาดการไว้ว่า น่าจะ100ตัวถึงบ่สิ้นเดือนปีแดง
ครับผม
100ตัวน่าจะได้บ่ครับของเก่าได้เนาะประมาณ100ตัวขึ้น
ได้แน่นอนเลยครับ
เชฟกวางติดยังไม่ติดนี่หว่ายังวิ่งได้อยู่
ทำผัดนี่ทำแกงไข่อยู่
ซอสนะครับผม
กับข้าว
ปรุงรสไปนิดน้อย
ช่วงทำเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยอันนี้หั่นเป็นแถบอะแล้วก็นี่แถบเหมือนกัน แล้วคะน้า แบ่งกระทำ
ครับ
ที่ ลงไปนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยว
อยู่กันอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับผม
ครับตอนนี้ฝนกำลังสิมาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง
จานต้ม
โอ้ฝนตกแล้วครับผม
ฝนตกแล้วครับผม
ตำ
ผงนัวนะครับ
กระเทียมกับพริก
ฝนตกดีดีครับง่ายใกล้จนบ่มีหม่องสิย้ายนะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ ย้ายไปหม่องหันหม่องนี้ก็เปียกหมดครับผม
มีบ่ครับ
แต่ก็อยู่นำกันอ้าว
อ๋อ
พี่คิมมาลัง
โ
โอ้
โทษครับโทษครับ
อ้าวฝนตกแล้วเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ผมไม่รู้ครับ
เสียงฝนมาโอ้สิได้ยินเสียงบ่น้อบัดนี้เนาะ ครับฝนลงเม็ดแล้วครับตอนนี้
ครับ ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตพักโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตพักก่อนเนอะครับพ่อแม่น้องเดี๋ยวผมถ่ายคลิปตอนต่อไปนะครับตอนนี้ฝนตกนะครับ
ตอนนี้ก็นี่แหละไอ้เหี้ย อนามัยน้ำของ ไอ้เหี้ยก็ยืนอยู่ไม่ได้ แม่ง
อันนี้เอาไว้นั่นเนาะเอาไว้ตัวเนาะ เอามา
ฝนตกหนักครับผมให้พี่โต้งชิมแล้ว
เลย ลงทีเดียวเลย จานเปย์มีอยู่แล้วเนี่ยจานเปย์ล้างยังพี่ ฮะ มันจานไม่เปย์อ่ะ
จับไล โด
ทั้งคืน เอาไปเอาไป
สายล็อกครับผมสายล็อกดีกว่าครับ
ครับผม
ยุ่งๆฝั่งโน้นนะครับ นี่พี่โอเล่นะครับผมหั่นเนื้อเพิ่งเสร็จนะครับ มัมมะ
เนี่ยเขาเรียกบอกว่าไม่เกี่ยว
แซ่บหลายสั่นในตรงว่าครับผมฝนตกนะครับพี่น้อง โอ้เรียบร้อยครับผม นี่ครับพี่โต้งว่าขอหน้าไม่หลายเลย ที่เด็ดเลย ขอจะก่อ
ครับผม
โอ้หัวเปียกเลยฝนตก
ราคาหัวเรา
หนักเนาะ โอ้ย
โอ้ยขั้วมันราคาไม่ค่อยดีเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวไอ้เล่าเฮ็ดไหนไม่แล้วครับผม
นี่ครับ
มาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อ มา นี่ครับผม บรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิมครับ แซ่บๆเพื่อเราครับผม
โซ่ ไปคุยกับพระวิรุณหน่อยดิให้ส่งก่อนได้ไหม เอาเข้ามาจะแซ่บกันครับพักกระลำครับพักกระลำเลย
อ๋อ
ของแรกครับของแรก
สนามจะโกโก้เลยเลยยิ้มอ่ะ ไอ้ยิ้ม
เฮ้ย
อะไรน้ำชา
อะไรน้ำชาเหรอพี่
สปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์ครับ
น้ำชา
สปอนเซอร์ครับผมตัวขึ้นกอพี่น้องครับ
โอ้ย
แก้วครับพี่น้อง
ดื่มชาครับดื่ม
มามาครับมามาน้ำกันครับ
ทุกมือนี่ยามนอนนี่เศร้าไปเว้ยเศร้าไป
เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับเข้าแล้ว
โอ้เศร้าแล้ว
เพราะว่าโดนอบรมบ่อยแล้วเกินครับ มีเรียกคุยบ่อยแล้วเกิน
โดนเอา มากินข้าวน้ำกันครับผม
เอามา
มาพี่ต้อง
มามาครับกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
โอเคครับผมจะได้ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนเนาะ
ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนนะครับกลมแบนแดงพี่โอเล่เสือคิม
โอเค ครับ ครับผม
โต้งขาล็อก
แมน
กวางเอบีนอร์มอล
มาโอเคครับพี่เลยครับสวัสดีครับผม
อ่างน้ำครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับอบอุ่นเหมือนเดิมครับผมไปกินข้าวพี่น้องมา
ได้ไหม
โอ้มาเรียบร้อยครับผมโอ้ตอนนี้ตักไปแล้วครึ่งนึงนะครับ นี่ผัดตับต้มไส้อะไรพี่กวาง
อันนี้เป็นตือฮวนครับตือฮวน
อ๋อ
ของจีนครับ นี่อาหารของจีนครับ
ของจีน
ก็
โอ้แน่นอนเลย
นี่ครับ ก็เขาซื้อมาให้ผมผมก็ทำ
บ่
ครับผม
โอ้แจ๋วแจ๋ว
ซื้อมาให้ผมก็ทำ
โอ้พี่โต้งนี่มีนมส่วนตัวเนาะ
ครับผม
โอ้โห
ชอบหวานครับขาดหวานไม่ได้ว่างั้น
โอ้ชีวิตขาดหวานไม่ได้
ครับ
โอ้แน่นอนเลย เป็นไงพี่ผัดกะหล่ำอร่อยไหม
อร่อยมากครับอร่อยมาก
แซ่บมาก
นี่ครับผัดผักผมไปแล้วครับ ผัดผักผมไม่เหลือแล้ว
นี่เชฟกวางครับ
ผักรวม
เจอ
ผักรวม
เชฟแบนนะครับ สูตรมั่วนะครับผม
สุดมั่วกระทะรั่ว
แซ่บหลายเด้อ
โอ้ย เฮ้ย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 
เอาแล้วเอาแล้ว
ขาล็อกขาล็อก
ตัวกินยาเหรอ
ไม่ใช่พี่รับยาช่องสามเนี่ย
มาปิดถ่ายนิดนึงครับผมมาพอดีกับของมาเพิ่มนะพี่กวางมาเสริมนะครับ
ร้านไม่หาเลย
ไปแสบๆเพื่อก่อนครับผม
ใช่ได้พี่